แป๊บนึงเรามาเล่นสวนน้ำเหรอ
ใช่ค่ะ
พอดีว่าพี่อะอยากให้เราลองทาครีมพอกผิวให้พี่หน่อยมาเล่นสวนน้ำอย่างเงี้ย คือมันแบบติดทนมากๆ เดี๋ยวคนอื่นไม่เชื่อก็เลยอยากให้ลองกับคนอื่นบ้าง น้องพอจะสะดวกกับพี่ไหม
ได้
จริงนะ เราเล่นได้หมดเครื่องเครื่องเล่นเลยนะ แล้วก็มาดูกันว่ามันจะติดทนไหมอ่ะพี่ขอ
เล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกันได้
อ่ะได้
แต่เจ็บแล้วทุกคนเมื่อกี้ มาทุกคนแล้วคือมีกันแดดในตัวด้วยเนาะไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะแบบผิวคล้ำอ่ารูปได้เลย แล้วคือผิวเปียกๆคือรูปได้ทุกคนดู รูปไปเลยค่ะ ไม่ต้องเกรงใจเทียบผิวให้พี่หน่อยโชว์กล้องเลยค่ะ
โอ้โห
ต่างกันมาก
ไม่หนักผิวเลย
เออ แล้วปรับความขาวไหมน้อง
สุดๆต่างกันมาก
เฮ้ย เอาดีๆ
ไม่ใช่หนูอีกข้างจริง อาจจะต่างกันเกินไปหน่อยๆกัน
มันมันจะมันจะถ่ายเดี๋ยวถ่ายอีกข้างหนึ่งถ่ายอีกข้างหนึ่งอ่ะอึ๊บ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 อ่า มาข้างหนึ่งข้างหนึ่งนี่ไป
มันกันแดดไหม
มันกันแดดไหม มันกันสิ
จริงเหรอ
เดี๋ยวเล่นไปเลยแล้วมาดูกันว่าผิวน้องมันมันจะโทรมมันจะคล้ำลงไหม อันนี้มีกันแดดในตัวทุกคนและ กันน้ำดีจริงๆถูลงเลย เออถู เออ
อุ้ย
นี่ถูอย่างนี้เลยน้องถูเลยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่หลุดทุกคนดูเฮ้ยผิวยังผ่องหลุดไหมน้องดูทุกคน
เอ้ ย โห
เอาดีๆ ทาไปเมื่อกี้ไม่หลุดเลย แล้วมาดูกันนะคะว่าครีมพอกผิวไดเม่จะหลุดไหมไป
ป่ะ
คือเล่นมาเยอะมากๆทุกคนตอนนี้ ขอโชว์ผิวหน่อยเป็นยังไง
นี
โอ้ย
นี่่ เป๊ะทุกคนไหมจ๊ะ เดี๋ยวปกติน้องเป็นคนทาครีมพอกไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะที่เป็นกันแดดที่ว่ามีผสมนิดหน่อย
อ่า อ่าแล้วรู้สึกว่าแบบมันต่างกับเนื้อที่พี่พอกไหม
ต่างต่างเพราะว่าไอ้ตัวที่เป็นครีมกันแดดตัวนั้นจะค่อนข้างที่จะเนื้อเหนียวกว่าแล้วก็เกลี่ยยาก
อ่า อันนี้เหนียว นี่ลื่นกว่า
อันนี้เล่นกว่าแล้วปกติกันแดดแบบนั้นมันทาตอนแบบเปียกน้ำไม่ได้
เกลี่ยง่าย เฮ้ยแต่เมื่อกี้พี่ทาตอนโดนน้ำเลยนะ
ใช
แต่มันติดผิวดีใช่ไหมเฮ้ย
่
เอาดีๆ แล้วคือชอบไหม จริงเหรออ้ายดีนะไม่แล้วคือเพิ่งเห็นน้องแม่ก็เลยแบบอยากให้ลองจริงๆแบบ
ชอบ มาทักได้ตกใจมาก
ตกใจจริงไหม
ตกใจ
เอออยู่ๆใครจะมากล้าทักแบบนี้ทุกคนแต่เหมือนที่เห็นไม่ได้จริงๆ เวลาไปเล่นน้ำเราก็ต้องพอกผิวสวยๆคือจงผู้ชงผู้ชายอ่ะทุกคนเข้าใจไหมโอเค ความสวยเรื่องง่ายต้องไดเม
ความสวยเรื่องง่ายต้องไดเม่
่